เออเออ มาเด้อครับพี่น้องมากินตำเหลาปูนาดองของน้องแพทกันครับ นี่พี่น้อง นี่ สั่งมานะครับ สั่งจากเพจกินกับแพทนะครับ นี่พี่น้อง มันเหลืองจะมันเลย
มันกูโตเลย
อืม มันทุกตัวนะครับ นี่ ดูดิ แกะออกเลย มันทุกตัวเลยพี่น้อง สวัสดีครับ มาพี่น้องครับวันนี้ มากินตำเหลาปูนาดองครับพี่น้องครับ นี่พี่น้อง ผมสั่งจากเพจกินกับแพทนะครับ นี่พี่น้องเป็นไง เอ้ยปูนาบ้านเฮาดองดองผมมันดองเลยพี่น้อง ป้าดพี่น้อง เป็นไงครับพี่น้อง มีไว้ติดบ้านนะครับ ใครชอบตำ มาพี่น้อง มาเนี่ยมามามาพี่น้องมามา ป๊อดมึงเนี่ยพี่น้อง เนี่ย เฮ้ย มีแต่ ตัวมันมันเลยพี่น้องครับ นี่ตัวมันเลย กระดองมึงทีละโอ้ยไหนเนาะ ข้าวเหนียวมึงเนี่ยเนาะจำกระดองเนาะพี่น้อง มึงสดน้ำมึง เป็นไง โอ้ย ว่ามันขึ้นสวรรค์พี่น้อง แซ่บ ไปแซ่บเหมือนกันพี่น้องครับ ว้าวหลายใหญ่ห้างใส่รถนะพี่น้อง นี่พี่น้อง เปิด พี่น้องมึง มัน มันมันปู อืม อืม อุ้ยแซ่บพี่น้อง แซ่บหลาย สั่งติดไว้บ้านช่วงหนึ่งเพิ่นเฮ็ดบ่ทันบ่ เมื่อไหร่อืม อืม พี่น้องป๊าดพี่น้อง พุ่นน่ะเบิ่ง โอ้โห บอกเลยว่าแซ่บพี่น้องบอกเลย มันกระดองปูพี่น้อง หอม หอมมีปูพี่น้อง แซ่บ บอกเลยกินกับสมผักเยอะเลยอ่ะ คือเก่า เกิดอันเนี้ยอยู่ มันหลายแห้ง ผู้ใดสนใจทักเข้ามาเลยพี่น้อง เพจกินกับแพท น้องแพทเพิ่น จัดการให้ โอ้ย ดู นี่ละผมหมัก ข้ามเข่านี่ตุยเลยพี่น้องนี่บอกเลย ข้ามเข่านี่ตุยเลยนี่ นี่แหละที่ต้องการมันถูกต้องแล้วพี่น้อง แซ่บถูกต้องเขาเอิ้น อืม อืม อืมที่สำคัญมันหอมหอมกับปู หอมกับปู ผมอยากกินตำเหลา ปูนาดองโดนแล้ว เบิ้ง เบิ้ง มึงเป็นพี่น้อง เรื่องคนเดียวมากเสือ หอม แซ่บบอกเลย ที่ผมกินเนี่ยแซ่บ ผมสั่งมาไว้ทีละเครื่องรัวเหมือนตัว อืม แซ่บ เว้ย ผมอยากผากเลยพี่น้อง อืม แซ่บครับให้ อืม แต่ผัก อืม คักคัก อืม อืม ครับครับ โอ้ยเสียงยังล่ะ อืม อุ้ยพี่น้องมึง เป่า ปาโต อืม อืม โอ้ยยังล่ะ อยากจะบอกเลย แซ่บ อืมขนาดตัวหน่อยอืม โอ้ย หมากุนตัวนี้ อืมครับ มามาพี่น้องมามา ไก่ทั้งไก่จริงละ สมัครเป็นพ่อเดียว ครับ อืม อืม ก็จับไป อืม โอ้โหครับ ผมหมัก มันกระดองเนี่ยให้เอาเขาจำ อืม บาด นี่ละนี่ละ ของแท้เลย อืม ครับ อืม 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 ตั้งสี่พี่น้อง ครับ แสบทั้งปูแสบทั้งน้ำตำ อืม ตรงนี้เนาะ โอ้ยน้องมันตรงนี้เนาะ อืม อืม ครับ เดี๋ยวพี่น้องมากินน้ำเด้เนาะ อืม โอ้ยครับพี่น้อง อืม เออเออ เออ